สวัสดีสำหรับแฟนคลับนิกเกะทุกท่านด้วยนะครับ เนื่องในโอกาสที่เนื้อเรื่องของเกมนิกเกะเนี่ยก็เดินทางมาถึงขนาดนี้แล้ว ในวันนี้ผมจะมาขอ recap กันดูสักหน่อยซิว่าอีเวนท์ที่ผ่านมามันมีอะไรกันบ้าง โดยอีเวนต์แรกนะครับมาจาก No Caller ไอ ดี เหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มต้นเมื่อเราได้รับสัญญาณแปลกปลอมบางอย่าง
เดี๋ยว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 
มึงหยุดเลย คืออย่าบอกนะว่ามึงจะเล่าเรื่องย่ออีเวนต์ทั้งหมดที่ผ่านมาเหรอ เออ ก็ใช่ทำไม โอ้โห คือแค่คิดกูก็หลับแล้ว เกมนี้มันมีอีเวนต์มาตั้ง สามสิบเฉียดจะ สี่สิบ อีเวนต์แล้วนะเว้ย กูเป็นคนตัดต่อกูยังง่วงเลยเนี่ย เอาแล้วแล้วแล้วเอาไง ก็เราจะเสียแรงกันไปทำไมแล้ว เราก็ใช้นวัตกรรมดี เอ ไอ ไงแล้ว <laughs> มึงก็รู้ว่าคนนะมันไม่ชอบ เอ ไอ ใครว่านั่นมัน เอ ไอ ทั่วไปเว้ย เอ ไอ เจนภาพ เอ ไอ บลาบลาอย่างเงี้ย แต่นี่นะคือ ดี เอ ไอ แล้ว แล้วเราก็ใช้บันแทนเราได้ไง ถึงแม้เสียงมันจะยังมีความแบบว่าเออ robotic หุ่นยนต์เงืดเงืดนิดหน่อย แต่มันก็นะ เอ ไอ ก็ไม่ได้ perfect เหมือนกับเราทุกอย่างหรอก เออโอเค แล้วแล้วมันทำงานยังไง ก็อย่างแรกก็คีย์ให้มันเล่าเรื่องอีเวนต์นิเกะทุกอันไปแบบคร่าวๆ โดยก็จะใช้ personal ของเราเนี่ยเป็นหลักแล้วกัน ถ้าจะเอามาใช้จริงๆ ก็คงจะต้องเป็นตัวเราในช่วงเอ่อเก้าเดือนที่แล้วหรอมั้งเออก็คือหมายถึงช่วงที่ทำคลิปผู้บัญชาการนะนะ แล้วข้อมูลมันมีอัปเดตนะเว้ย มันจะมีข้อมูลพอแล้วไง แล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปก็ได้อยู่แหละ คือหมายถึงอารมณ์ร่วมอะไรพวกเนี้ย แค่นี้เราก็ช่วยลบรอยต่อไปได้แล้ว ปัญหาก็จะมีแค่เรื่องของประโยคคำพูดที่มันจะอยู่ติดกันเกินไปหน่อยจนฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องในบางทีนะ แต่คือดูรวมๆแล้วก็ถือว่ารู้เรื่องอยู่แล้ว เอ้ยเชี่ยแม่ลุง เอาเอาแล้วเอาไงต่อ อ่า ค่อนข้างเหนือความคาดหมาย ที่มึงทำสไปซ์ใส่เกลือหกใส่มันเนี่ยนะ แล้วเพลงอะไรวะเนี่ย เออคงเป็นเพราะว่าไฟฟ้ามันไปช็อตหรือมั้ง อีกอย่างนึงคือจอที่ใช้อยู่ก็เป็น ดี แอล ซี รุ่นธรรมดาด้วย อย่างมากก็แค่รวนๆนิดนึงแล้วมั้ง เอาข้อมูลที่คีย์ไปก็หายดิ ไม่ได้ปิดมันนะ เฮ้ยมึงเดี๋ยวก่อน อะไร Let him cook ฮะ เมื่ออาร์คสามารถรับสัญญาณประหลาดคลับคล้ายคลับคลาฟังดูแล้วเหมือนประกาศ เนื้อความเชิญชวนเข้าสู่แดนสวรรค์กับนรกบนดินเหลือเชื่อเราก็ฝัน คุณพ่อส่งภารกิจมาให้กับทีมคอมมานโด Let's go เพื่ออาร์คเราไม่มี say no พื้นที่จริงมันจะเป็นเพียงสวนสนุกซากเศษที่วอดวายหมายถึงการบุกรุก
เข้า
และสัญญาณตอบกลับจากพื้นที่ที่ปักหมุดเหลือเพียงแค่เศษซากที่มันเคยเป็นมนุษย์ จากมาณสถานที่เคยเป็นแหล่งของขบขันที่คว้าได้คือฝุ่นควันจากดินแดนแห่งความฝัน อีเวนต์แรกเริ่มมากระแทกหน้าด้วยความหดหู่เป็นเพียงแค่เนื้อแท้ของเกมนี้ที่ซ่อนอยู่ ความผิดหวังก็เหมือนกระสุนในคลังที่มีเรื่องราวมากมายเริ่มต้นด้วย No Caller ไอ ดี ดูกันสักนิดไปกับทีมเมทิส นิเกะหายไปไม่เอะใจสักนิด อีโก้ที่สูงยังกับหอไอเฟลทะนงตัวทั้งที่ชีวิตก็เป็นแค่ของด้าน high level การกระทำของสิ่งที่เรียกว่าเป็นฮีโร่ไม่ต่างจะทำสัญญาที่ถูกบีบรัดเอาไว้ด้วยโซ่หน้าที่คือเป็นที่เสือไม่ทำให้บริษัทต้องเกิดริ้วรอยช่วยพวกเราได้อีกครั้งสาวๆไฮเทคทอยวีรกรรมไม่จบไอ้บริษัทบัดซบ
วี
เอ็น วัน ศูนย์ ทู เหตุความทรงจำถูกลบ ความพิเศษในการจดจำเหนือปกติในสมองข้อมูลที่เต็มก็ต้องถูกลบล้างมาจากเรื่องคุณแม่แท้ๆของน้องพอสืบและสาวได้เจอต้นตอคือนักวิจัยของมิสซิลิสวางแผนให้แม่ของน้องทำงานมาให้เงินมันทีละนิดแจ้งไปทางอีตี้ให้ได้ตัดวงจรก่อนเรื่องจะใหญ่โตน้องแอนจำแม่เธอได้จากปาฏิหาริย์ของ Miracle Snow งานเลี้ยงสังสรรค์บนเรือหารือหันแอดมาสาวๆแต่งองค์แต่งแต้มสีสันด้วย party night style มีภารกิจโดยท่านรองเบอร์นิ่งกำเสาเรืออยากเห็นทะเลเราก็เลยรับทำออกไว้ทั่วสารทิศไปด้วย Black Typhoon บรรเลงเพลงให้ไพเราะด้วยไวโอลิน auto-tune และภาพบกพลิ้วปลิวมาตามลมของน้องเบอร์เดเนียเป็นเพียงแค่ปีเริ่มต้นของเกมที่ brand new year บุกตะลุย Outer Rim ถิ่นอันตรายเขาคนนี้ขอชิมรับการสืบสวนเรื่องก่อการร้ายงานนี้ไม่สบาย always be him ช่วยเหลือโจเซฟพ่อหนุ่มล่ามองคุณคิดตะล่อมเรามีสาวๆเรา exotic วางแผนจะพลิกโดยทิกละม่อมมึงฉันนอกช่างหัวไปอะไรใครจะไปสนกันเล่าเมื่อเทียบกับภาพสุดแสนงดงามสีภรรยาของข้าพเจ้า ถึงรักก็รักสวามิภักดิ์งูสาวในนามของไดเออร์นี่คือสิ่งที่ดีงามที่สุดใน ดี อาร์ ไซเดอร์เจมาสแตนไม่ปลื้มเราไม่ฟออยู่กำลังจะซวยแม่บอกว่าช็อกโกแลตมันยังไม่สุดจะต้องทำขาระทวย ดูเหมือนยังขาดบางอย่างและจิตวิญญาณที่ทำให้มันอร่อยดังนั้นทั้งสามจึงเข้ารบกวนผู้บัญชาการที่โรงงานบ่อยๆตามหาโรงงานช็อกโกแลตช่วงก่อนถูกรุกรานกับเจอ เอ ไอ ด็อกแมนฮัตตันได้มารับบทเป็นอาจารย์ บอกที่เด็ดเคล็ดลับคือความรู้สึกอยู่ที่ว่าทำให้ใครและนี่คือการช่วยกู้วิกฤตของร้าน Made in Valentine EVENT เปิดตัวไอ้เพรด
ไอ
The Gatekeeper พร้อมหน้าเหล่าคนทะลุมิติกลุ่ม Devil Hunter ทั้งฮิเมโนะกับมาคิมะและน้องพาวเวอร์ถูกสร้างขึ้นมาโดยฝันของไอ้เจ้าโดนัทแรกตอนแรกก็มีประเด็นที่มาคิมะนางมาพร้อมกับผ้าคลุมมันเหมือนกับปิดจุดขายแล้วเฟรเดนตายยมกับจะชุมนุมต้นทางเมื่อได้รับรู้แจกแบบไรผ้าคลุมไม่รีรอเป็นเรื่องพลังแฟนคลับตรงคือของเดดบูลเลตเอ็กชแนนวันหยุดสะดุดไอ้เจ้าห้องมันหลุดจู่ๆเจ้าหมาตัวหลัก don't give a fuck วิ่งพล่านคือใครจะฉุดตัวเราก็ไม่เข้าใจไอ้เจ้าสีขาวมันคิดยังไงเลยร่วมกันคิดวิธีที่แก้ปัญหาเพื่อให้หมาพอใจอิสระกับที่ว่างประสบการณ์ใหม่ที่อยากจะลองบ้างไอ้เจ้าพวกเหล่าคนฟูโดยจะสนใจศูนย์พักพิงใหม่ที่กว้างต้องให้ยืดเส้นยืดสายไม่ให้ตัวชาเหมือนโดน paralyze สร้างสวรรค์น้องหมาให้น้องเติบโตที่โบโวพาราไดซ์สัตยาปกามาศปกครองเบื้องล่างปราศจากทรราชเซเมใครเริ่มลุกเป็นไฟเมื่อนายหญิงใหญ่ได้แววทายาทวาชิกิคำทำเป็นสามีตบตาหลอกเหล่าบอดี้การ์ดดังตำนานเรื่องรักนิรันดร์จุมพิตใต้ต้นดอกซากุระพ่อพระก็พร้อมสนองให้เป็นคู่ครองพร้อมด้วยสัจจะพอจุดสิ้นสุดแต่ว่านางไม่หยุดเพราะความชอบนางเต็ม maximum และเริ่มเปิดศึกชิงนายสุดแสนวุ่นวายชื่อเชอรี่บอสซัมพ่อใหญ่ไม่รู้เล่นและให้ชิฟที่หยิบปืนออกไปสู้แต่มันเป็น April Fool's Day แต่ว่าน้องนางเดินไม่รู้เห็นน้องหยิบปืนเราเลยลองใช้เราลองเนี่ยไกลหัวแหละจะหลุดนี่นั่นเหรอหน่วยโอเปอเรตที่บอกว่าตนเป็นมนุษย์ตัวเราก็โดนสาวๆแกล้งหลอกขึ้นเตียงเลี้ยงเช็คพลังยิงแต่ที่เด็ดอีเวนต์นี้มันดันไม่ใช่ของดีของผู้หญิงคือพี่แกมีประชุมแต่ทำหนุ่มๆเกือบจะเกเรถือเป็นเรื่องอาหารที่เกิดขึ้นในฟูฟูเดย์ ซิเพเลลัสประกาศชัดถึงเจตจำนงความดีและความชั่วของเป้าหมายขึ้นอยู่กับการดำรงมอบหมายให้เราตัดสินด้วยความคิดที่แน่วแน่ในสังเวียนแห่งการฆ่าไม่มีชนะหรือว่าแพ้แม้จะเป็นคนดีแต่ก็มีเบื้องหลังที่บิดบังปลิ้นปล้อนธุรกิจดำมืดเป็นตัวกำเนิดของเงินที่เป็นฟ่อนมงกุฎที่ได้รับมอบหมายตัดสินความตายจะปล่อยหรือเปล่าให้ปีเป็นการสักฆ่าครั้งแรกของผู้การใน License to Kill ย้อนกลับไปอดีตช่วงหนึ่งชีวิตของทีมเทพธิดาต่อสู้ยืนหยัดด้วยหลักกำจัดแรปเจอร์เพื่อยื้อเวลาคนช่วยปรับความเข้าใจให้ทีมนั่นแฟนก็คือพีน่าแต่เขาหวังกับถูกฉีกโดโรธีเสียปีกอันล้ำค่าบาดแผลทางจิตเจเซนทั้งเข้าอาร์ถูกปิดไปบางส่วนก็ตัดสินใจกำจัดแรปเจอร์ตามภารกิจที่ถูกมอบไว้ While the trauma swallow the left her alone there see the end of the god then in the overzone งานอีเวนต์พิเศษถูกจัดขึ้นที่คอยรัชรางวัลที่ตั้งไว้ประกาศให้เห็นเด่นชัด ไม่ว่าใครชนะจะได้จุ๊บเพชรจากสองกระต่ายสาวแต่พวกนางไม่อยากให้ใครยกเว้นหนุ่มหน้าใสกูเองแล้วละศึกษาจนรู้ trick การพนันแม้จะเจอคนโกงแล้วก็ปลดปลงกลไกเพราะว่าเรารู้ทันเมื่อชนะจึงได้จุ๊บเพชรกระต่ายทั้งสองได้สำเร็จตอนท้ายกระต่ายสี่ตัวรูเริงสวรรค์บันนี่เอ็กเจ็ดเจ็ดเจ็ดคำสั่งหุนหันออกยิงลั่นกระสุนอย่าแม่โรซานหน้าด้วยการฆ่าเหล่าสมุนเฮโดเนียถูกปองร้ายกลายไปสงครามฝั่งมาเฟียกล้าทำแบบไม่คิดคาดว่าชีวิตมีคนจะต้องเสียผู้บัญชาการก็ถูกดึงเข้าไปข้องเกี่ยวสองราชินีก็ไม่อยากจะให้เรามามีเอี่ยวในที่สุดด้วยเส้นและสายก็เจอตัว bomber เลือดสาดกระจายกลายเป็น crime scene Queen Order ฟ้าครามสดใสสดชื่นชุ่มหัวใจออกสำรวจทรัพยากรแล้วค่อยรายงานกลับไปทางออกสู่ทะเลกันบนหาดสวรรค์ช่วงซัมเมอร์ย้อนบาปที่ก่อเอาไว้คดีบันไดของเปเปอร์ปัญหาคือการเผชิญหน้ากับความจริงอารมณ์ร้ายๆกับกินจิตใจเหมือนกับปลิงเปิดใจนางพยาบาลพร้อมกำลังใจที่เนืองแน่นรอคอยวันกลับมาหาที่บลูวอเตอร์ไอแลนด์ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะมีสิทธิ์เลี้ยงแมวหมดความน่ารักหมดความสนใจก็เหมือนดาวที่ไร้แววแล้วเราจะได้เจอกับเจ้าแมวตัวน้อยชื่อลูลูถูกทิ้งเอาไว้ลำพังแมวจรขับไล่ไร้ทางสู้ในโรที่ผ่านมาเห็นแก่มารักษาในช่วงสุดท้ายแต่มรสุมอาการกลับมารุมเร้าซบเซาเรากับตลกร้ายน้องไปสวรรค์เลยเป็นความทรงจำที่เรายังเก็บไว้และนี่ก็เป็นที่มาของเป็นผีเล่นแชทในนี้เน้นพาราไดซ์ชีวิตที่แท้จริงคือการไม่หยุดไล่ตามฝันตามนั้นที่เล่าขานเป็นเหมือนเพียงแค่เรื่องขบขันผจญภัยตามแผนที่ว่าคือสมบัติเริ่มออกเดินทางทันทีนี่คือวิถีโจรสลัดไม่คิดจะเจอ Treasure Hunter ที่นี่ เป้าหมายอยู่บนกระดงอยู่ข้างหลังลังอีกระหว่างสีทองและเรือที่เรืองรองระยิบไว้รอข้างหน้าเพื่อตามหา Golden Ship สัญญาณประหลาดขนาดใหญ่ถูกจับไว้ได้อีกครั้งในพื้นที่ทะเลบนเกาะที่เต็มไปด้วยความหลังโอกาสโชว์ของดีแต่มีบางสิ่งที่มันโคตรเด่นอย่าหวังจะได้พักดีๆเพราะคราวนี้มันมีคราเคนเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงทำให้ไม่สามารถออกไปได้จะต้องยอมอนุมัติออกปฏิบัติการ admire สมาชิกคนที่สี่มีจิตสถิตไม่เอียงเอ็นถึงคราวรบรันเจอกันอีกที See you again ถึงคราวน้องโมเดลเนียเริ่มเสียคนสนเต็มที่ถ้าปล่อยให้ไปวิ่งเล่นเนื้อตัวก็เหม็นเพราะเล่นขี้ถึงวัยต่อต้านทำบ้านปะทุดูแล้วไม่ยอมทำต้องใช้เครื่องแก้ปัญหาคือตุ๊กตาชิคิคำหากยังอยู่ต่อไปไม่พ้นจะถูกเล็งไล่ล่าจึงส่งต่อพิวกิมไปพร้อมของมีค่าแต่เนื่องจากขาดพลังเป็นดังขวากน้ำขวางกั้นด้วยชาตาทำเราห่างเหิน First Affection ฝีมือไอ้หน้าเดิมเพิ่มเติมคือของดีกับตัวละครนิยมขวัญใจผู้ชมนำทูบีประตูมิติกำเนิดไปขึ้นมาเพราะความหรรษาต้นตอที่แท้จริงคือสิ่งที่เราออกตามหาโศกนาฏกรรมทำให้เกิดลูปที่หมุนวนสงครามช่วยกันมาทำให้เริ่มสูญเสียความเป็นคนต้องเป็นหนึ่งอีกคนจึงทำให้เหลือเพียงตัวข้าดังเรือนที่ไร้เสาออเตอร์ออโตมาตานั่งว่างๆอยู่ๆก็โดนจ้างเป็นเซนเซได้นั่งคุมสอบประกอบกับแนะนำไม่จำเจช่วงต้องภาคเพียรแล้วนักเรียนก็ทำตัวเกเรที่เรียนไม่ผ่านจะต้องซ้ำชั้นมันโกหกทั้งเพไร้ประสิทธิภาพขอแจ้งให้ทราบว่าต้องเริ่มใหม่ล้างความทรงจำทำลายทิ้งเพื่อผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เพื่อกำลังทหารดึงงบประมาณการคัดสุดช็อกลองจัดศึกษาหาเพชรน้ำดีที่ควรเชิดชูสคูออฟล็อกยังดำเนินต่อเพราะรูปหล่อมีสองสาวไอ้ควรจะศึกชิงรางวัลโดบันนี่เขาเลยต้องเสี่ยงดวงไม่เสียแรงแสดงพรได้สอนแห่งรักสัมพันธ์สองสาวถึงคราวได้แตกหัก เรื่องกระทบกระทั่งด้วยความอิจฉาริษยา หวังได้เป็นผู้ชนะคว้าแต้มไปด้วยเสน่หา หัวใจในผู้กามที่นางสองจ้องพีชิต แต่ก็ยังรักกันดีเพื่อที่แท้จริง Dancing Cupid เข้าช่วงตุลาฮาโลวีนมาเป็นถัดไปสายตาครีริที่โคตรจะสั้นใช้มันระวังภัย มีงานกิจกรรมทำให้ผู้คนพร้อมแจกลูกอมแต่มีรสห่วยบรมผสมเข้ามาลดโคตรมหาขมและด้วยทักษะพิเศษสายตาสังเกตประเภทของสิ่งของบุกไปด้วยหมายตำรวจตัวเจอของกลางเจ้าตัวหมายปรองดองแค่ทำอาหารแล้วชาจอมมาจนอยากจะกรีดเอาไปใช้พื้นที่ส่วนรวมเข้าร่วมทันที เอ ซี พี ยู ฟรีย้อนกลับมาอีกครั้งเรื่องของผีที่ฝังในตัวของราพี เพราะว่าโดนกัดกินกำลังจะสิ้นต้องรีบโค่นราชินีนางสิ่งที่โดนเยี่ยงถล่มลงแสนแผ่นพังไม่เป็นเวลาที่มีจำกัดจำเจต้องตัดเยื่อใยก่อนจากลา
นี ท่า
เข้าปะทะอาวุธชุดขาวนางกาหัวแดงเพิ่งจะมาโผล่และรวมพลังแล้วเทพธิดาสามารถสยบแอนนาคิโร The best way to say goodbye is not to cry while you're sad she will fight and die for all crew set red ash โดนดึงสติโดยราพีเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ดีโดนจับขังคุกสนรอบร้านหน้าอาหารเอฟมาต้องจอระลีมีกลุ่มสาวๆนางเถียงกันยาเลือกชุดไว้ให้เราสวมใส่และตรวจอาการโรงพยาบาลและงานฉลองที่ยิ่งใหญ่
โร ใส่
ห้องสุดท้ายมันคือเซอร์ไพรส์ด้วยใจของทีมเคาน์เตอร์ฝึกเพื่อทำเค้ก for make my day together นางตันหาโนอาหารันให้พอเรานอนหลับฝันดียัดหาสกาแม่ชีขอให้
ดี
Happy First Anniversary มีน้องใหม่เข้ามาศึกษาหลักการเอาตัวรอดได้ออกทางภาคสนามเพราะความมั่นใจที่ดับมอดโอกาสพิสูจน์ตนใช้คนทดลองพร้อมด้วยแรงใจประมาทจนพลาดพลั้งเลยซวยทั้งคู่เป็นผู้ประสบภัยหิมะถล่มอมไข้ไอจามความหวังยังมีแสงอาหารเยียวยาที่พักต้องหาเพื่อรักษาเอาแรง ให้ไฟปะทุจากผู้ที่เจอเธอคือ Surveyor Welcome new member she won't be a lone survivor วันหนึ่ง Unlimited จะที่ปักหลักบ้านพักออนเซ็นกอบโกยทรัพยากรแล้วค่อยสังสรรค์บรรยากาศยามเย็น ทั้งปริศนาให้หาคำตอบเย้ายวนชวนให้สงสัย แต่ที่ผมอึ้งกว่าคือนมอึนฮวามาได้ยังไงจะจุดประทัดเกิดเหตุวิบัติตัดขาดพวกน้องออกจากกันออกล่าตามหาน้องเบอร์เลต้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันสายสัมพันธ์ผูกไว้และสิ่งใดจะเข้ามาทดแทนโหคือความอบอุ่นที่คุ้นชิน
ไงอ่ะ
in Neverland เรื่องของหน่วยพิเศษโนกันจัสเบลลองเทปเป็นหน่วยประชิดแต่ว่าทั้งการดูแลและการบำรุงยุ่งยากเกินกว่าที่คิด จึงมีคำสั่งคัดเลือกเพียงหนึ่งที่จะดีบิวเป็นเทพธิดาแต่ว่าส่วนที่เหลือจะถูกกำจัดทิ้งไปไม่เว้นแม้แต่สกา เริ่มปฏิวัติโดยโรถเปิดโหมดฆ่าฟันสะบั้นด้วยตาที่ปิดกูเลนต้องเข้าปะทะโดนดาบประลองในศึกพี่น้องลิขิตสู้สุดกำลังที่มีเพราะว่าพี่เธอคือ last boss สกามาสายชิวประผ่าน New Year New Sword เมื่อประชาชนบางส่วนล้วนกลัวเหล่าสัตว์จึงอยากกำจัดพวกมันอ้างว่าสัตว์ป่าดุร้ายและอันตรายเดินรายด้วยเขี้ยวฟันสั่งปิดสถานรับเลี้ยงเพื่อนลักลอบจะเอาพวกมันไปปล่อยแต่กิโยตินขัดขวางทางเรือหัวหน้าหาทางออกอันเศร้าสร้อยทำเรื่องอนุญาตให้สรรพสัตว์ขึ้นไปเที่ยวเล่นในป่าแต่ว่า target คือให้พวกน้องกลับถิ่นที่พวกมันจากมา แต่ว่าที่นี่มีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้น they can't take apart ไม่ว่าเมื่อไหร่ยังมีเราทั้งคู่อยู่ God Lion Heart มีเหตุฆาตกรรมทำคนสับสนคนผิดคือโมรันแต่นางไม่มีเหตุผลที่จะให้ฆ่าคนพวกนั้นชูก้ามาร่วมแก้แต่ปัญหาก็คือซีโอเปิดตัวไวรัส the mastermind กลายเป็นเรื่องใหญ่โต ทางแยกให้เลือกทั้งสองให้เราลองเชื่อในเมื่อไม่มีถูกผิดจะช่วยรักษาชีวิตหรือว่าพิชิตโรงงานยาเสพติด คิดหักหลังความสัตย์จะต้องถูกลบจุดจบอันแสนอนาถและนี่เป็นเพียงเบื้องหลังของเธอที่ Dirty Backyard ด้วยเหตุอุบัติความซวยดันตกอยู่กับร้าน maid ทั้งเดรกและไพวิตี้มีส่วนผิดชอบมอบหมายพิเศษ เนื่องจากเอสตอนนี้มีปัญหาไม่ทราบสาเหตุเลยให้น้องใหม่ช่วยเยซุ่มซ่ามลำถึงน้องมะเขือเทศ ตัวเอสมีความกังวลสับสนวิธีว่าจะต้องเป็น maid ที่ดีแต่ได้คนดึงสติที่จะพิสูจน์ก็คือนางไพรเวตี้
ถ้าจะให้เพียบพร้อมนางจึงต้องยอมมีร่างอัปเกรด โชว์ฝีมือของแท้แม้สาวรับใช้ในนาม Perfect Mate จำต้องให้โทนี่ออกมาจากห้องเพื่อแก้ปัญหาไฟฟ้าไม่ว่าจะ trick อุบายก็ไร้ความหมายจนแทบจะอ่อนล้า ด้วยความรู้สึกเคารพก็ไม่อยากให้จบอนาคตแบบนั้นผู้กำจึงแนะนำไว้ให้ทั้งสองลองเปิดใจคุยกัน เธอควรจะเจิดจรัสตัดกับจิตที่ปนเปด้วยถ้อยคำที่ห่วงใยแต่ใจเธอยังคงโลเล แก้ปัญหาไฟฟ้าเหมือนเกมได้ใจเพลย์ความลับของใจกลางพลังของอาร์คในบูมสเดย์เข้ารับภารกิจเป็นเรื่องการรับมือทางจิตงานเลี้ยงที่เป้าหมายเชิญชวนเพียงแค่คนสนิทคนหาในปาร์ตี้ที่เราต้องตามติดด้วยความจำเป็นเล่นบทคู่หวานเพื่อปกปิด พอล้วงเข้าไปจนรับจากภาพที่ชัดคือกลุ่มลัทธิเชื่อมั่นและปล่อยกายเป้าหมายคือผู้เริ่มริ They want to escape เสพสารหลอนเป็นที่ comfort หรือภาพลวงตาต้องถูกกำจัด but her you feel we kill the Lord ข้ามมิติคราวนี้มาที่ Re:Zero เพื่อกับจำต้องชนะรายการทีวีโชว์เริ่มศึกษาอาหารและด้วยอาจจะเป็น Made for you เรียนรู้ผ่านจบจนครบหลักสูตรสุดท้ายต้องลองท้าทายดู ตอนจบเกือบจะดีพอมีฝีมือแต่ก็ยังไม่ชนะบังเอิญผูกมิตรกับเด็กแม้จะเรื่องเล็กแต่มันเป็นสัญญา น้องเป็นลูกเจ้าของเลยตอบสนองมอบให้อย่างเชิดชู เราก็ได้มันมาจากลากันดีด้วย Receive for you ผู้บัญชาการกับความแค้นที่สั่งสมมานานเสียท่าไปเมื่อปีก่อนตอนนี้มาพร้อมไอเดียที่เบ่งบานชัดไปหาสาวๆของอุ่นและยาวอยากได้ให้รีบมาสุดท้ายมันหลอกให้คิดเกือบและชีวิตบิดโดนลุมบาทา เขาเลยก็ลุกลาแต่ผู้กามมันยังหิวเลี้ยงเป้าเป็นสูเอิญเชิญเธอขึ้นไปบนพื้นผิว มีเมทิสคอยซับแต่ว่ากลับมาก็ลำเคนจบมาที่แกล้งหลับกับเป้าตุงในแลเซนรีไวกลับมาอีกครั้งหวังกู้ชื่อและเสียง แม้จะเคยชนะแต่ว่าตำแหน่งไม่แท้เที่ยง ได้ชวนโพลี่ตำรวจมือดีเข้ามาอีกราย แต่ว่าผมขอคอมเมนต์ว่าชุดพวกนั้นมันโคตรสั่นใจผู้ชายขจัดความขัดแย้งทั้งสองของทีมเชียร์ลีดเดอร์ลงแรงฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อม will be the winner แม้จะพลาดที่หนึ่งไม่มีบทซึ้งเราต้องประกาศนามปีหน้าค่อยลองอีกครั้ง Revive is one more time ตอนรับเราประชาสมาชิกใหม่แห่งนี้คือกิโลสามารถค้นหาซ่อมแซมตกแต่งแหล่งทำประโยชน์ที่มากโข แต่ละเจอก็ได้เจอที่นี่เขาถล่มยิง something like that นำด้วย สองตัวดีมีลิงวุ่นวายกระสอบทรายช็อกโกแลตรอบเข้าแอบข้างหลังดันโดนรู้ทันมันส่งแต่หัวมาให้ราชาเลยขึ้นโค้ม้าหวังฉกกระยาแวะมาทะลวงไส้เตรียมรับศึกลุกรานก่อร่างสร้างฐานแล้วตั้งป้อมต่อสู้ยืนหยัดกำจัดภัยของปราสาท Last Kingdom
กูว่าถ้า เอ ไอ มันทำได้ขนาดนี้มึงลบทิ้งเหอะ เมื่อกูจะไม่มีงานทำแล้วนะ นั่นดิ